Thai food ตาม โอ้ยข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง ข้าวมันไก่ ส้มตำโอ้ยแม่ส้มตำ ส้มตำน่ากินอ่ะ เออเดี๋ยวมากินส้มตำดีกว่า อันนี้ไข่ข้าวหรือไข่ต้มคะ อ๋อนึกว่าไข่ข้าวแบบเหมือนไข่ที่เป็นลูกไข่ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวไอ้นี่ร้านยังไม่เปิดใช่ไหมคะหรือว่ายังโอเค เดี๋ยวกลับมา เอ้ยก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ นี่ข้าวมันไก่นะคะ
Samma som var på Kona.
อ๋อ samma samma โอ้หมูปิ้ง หมูปิ้งลูกชิ้น ปิ้งลูกชิ้นนะคะ So we can come tillbaka. โอ้นี่ my favorite ขนมเบื้อง นี่ขนมเบื้องนี่เดี๋ยวกลับมากินใหม่ เครป เครปนะคะ โอ้เรามาเที่ยวงานไทยนะคะ มากินอาหารไทยมากินอาหารไทย นี่บรรยากาศริมน้ำริมน้ำ ตำเดี๋ยวเรามากินส้มตำ
Beställa nu, Paj. Beställa nu.
Du kan äta vad du vill så vi kan
Ja, jag äter vad som helst.
ส้มตำส้มตำยำแหนม ซาลาปงซาลาเปาก็มี
แนนมาไป
Så du kan äta, du kan ta som du vill. Jag kollar först. โอ้ยข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวหมูแดง ดูลูกชิ้นก็น่ากิน โอ้ย Vi tar nudlar.
เอาตำป่าตำทะเลตำอะไรไหมคะ
นี่ผัดไทย
ลูกชิ้นทอดจ้าหมูปิ้งจ้าตำอะไรไหมคะ สั่งได้จ้าตำบักต้องตำหยังกันนี้จ้า
โอ้ ย ตำมั่วตำซั่วตำโอ้ตำบักต้อง
ตำป้าแม่จ้ามีหมดจ้า
ตำบักต้อง
ตำป้าอีสานเอาเลยจ้า
น่ากินนะเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้อันนี้หมูกรอบ หมูกรอบน่ากินอ่ะ โอ้ย น่ากินอ่ะ ขายอะไรมั่งคะร้านนี้ นี่ร้านไทยร้านไทย โอ้ยหมูยอง เปิดกี่โมงอ่ะ เดี๋ยวไอ้นี้น่ากินมากเลยอ่ะขายยังไงคะอันเนี้ย กากไก่
ไก่นะคะ
ขายเป็นขีดคือเป็นชุดใช่ไหมคะชุดละ
ปนกันได้นะ ค่ะชุดละ90แต่ปนกันได้
อ๋อเป็นข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะข้าวเหนียวแล้วก็ลูกชิ้นปลามันจะมีทั้งหมด3 แบบนะคะ
อ๋อ โอเค น่ากินร้านกำลังจัดอยู่เลยเนาะ ร้านกำลังจัดอยู่เลยเขายังไม่ขาย
ใช่มากันสายเพราะว่ามัน
เนี่ยขนมครก ขนมครกยังไม่เปิดใช่ไหม
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วแต่
นี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ยมีถั่วอันนี้ด้วยกำเท่าไหร่คะเนี่ย
กำละ30 ค่ะ
อ๋อ เอากำนะ ขายอะไรมั่งอะขนมครกอุ้ย เอาขนมครกชุดหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้ปลูกเองเหรอคะเนี่ย
โอเคค่ะ
โอ้ย
I just check for Philip 1 2 3
โอ้ยใบกะเพรา กะเพราก็30เหรอคะ
ทุกอย่าง30หมดเลยค่ะ
จริงเหรอเอาใบกะเพราด้วยดีกว่า อู้ ใบกะเพราใหญ่โตอลังการ
ปลูกเองกับมือค่ะ
ทำไมเราปลูกไม่ขึ้นเลย
โอ้ย ทรมานมากกว่าจะขึ้น
โอ้ยมีผักอีตูด้วย
ทรมานจริงๆปลูกแล้วกับเมื่อเช้าไปเก็บเมื่อเช้าเองนะ
ปลูกบ่ขึ้นปลูกบ่ขึ้นนี่ผักอีตูผักอีตูเอา
รีบเอานะ
มันใหญ่เนาะ
หมดนะ
มัดอลังการมากเลยอ่ะ
มัดอลังการไหม
อุ้ยเอาไปใส่แกง
ไม่
แกงใส่เห็ด
พอเอามามัดเล็กก็ไอ้นี่
ใช่ไหมโอ้ย
เดี๋ยวก็ว่าขายแพงอีก
หอมนี่ไผตูบ้านๆเฮาหอม
เอาตัด
เอาขอวางไว้ตรงนี้ก่อน
ได้
เพราะว่าจะวางอันนี้
เอาอันนี้2 มัด
<laughs> ได้
แล้วก็ ถั่ว
อีหยังอ่ะข้าวหมาก
เข้ามาค่ะ
นี่ขนมครก
เอาขนมครกชุดหนึ่งแล้วก็เอาผัก
รอแป๊บหนึ่งกำลังตัดกำลังหากรรไกรแม่ค้าหมดแต่วุ่นวาย
So we can add the mod first วะ เดี๋ยวกลับมานะคะ อันนี้สองเอาสองอันนะ
โอเคได้วางไว้เดี๋ยวหยิบให้เลยค่ะ
นี่เอาสองกำนี้
โอเคค่ะ
มีโหระพาด้วยใช่ไหมอะโหระพาไทย
ใบโหระพาก็มี
Det finns shrimp också. นี่ไปดูไส้กรอก โอ้ยไส้กรอกน่ากิน หอมหอมหอม นี่ปะ we can go หมูทอดหมูทอดน่ากินเนาะ อันนี้ขายชุดเท่าไหร่อ่ะ
ชุดละ100ค่ะ มีข้าวเหนียวด้วย
อ๋อ ขายเป็นชุด
แต่ซื้อแต่
นี่ได้ละได้ผักอีตู ผักอีตูไทยผักอีตูลาว Vill du ha den? Det är gott.
Den också gott.
Jag beställer paj. Det tar så lång tid annars.
Ta den, ta. โอ้ย น่ากิน โอ้ย น่ากิน อ๋อ จ้ะ Vill du ha sticky rice?
Ja, det är vanligt. Och sallad.
มีข้าวด้วยใช่ไหมคะ ข้าวด้วย โอเคโนย่าง ลูกชิ้น นี่ข้าวเหนียว